อุ้ยบอกกูบอกสิ
โอ้
เอ้ย
摩西奶头，哭了小摩擦，哼！
哇！这个，哇！哎呀！
Get
我，给我，给我，呀！哇！我去了！哇，这不走！哒哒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 啊！哇！哒哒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 ！哦！呀呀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 呀！哦！
新年是干的，おいしい，おっさ，这是对了么？去。哎，这个这个哟！啊！耶！乌啦！耶！
耶！
เฮ้ย เฮ้ยทำอะไรกันน่ะเฮ้ยลุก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 เฮ้ยทำอะไรกันน่ะ
เสียงอะไรวะเสียงอะไรวะ ตกใจเลยเฮีย
เสียงอะไรวะ เออเข้าแถวก่อนเข้าแถวก่อน
เข้าแถวเข้าแถว
สูงต่ำอยู่ต่ำ
เฮ้ยเดี๋ยวไงวะเดี๋ยวต่ำเนี่ยสูงต่ำสูงแล้ว
ให้กูวิ่งทำไมวะ
เกมเฮียอะไรวะเนี่ยเฮ้ยสูงสูงสูง
อ่าวันนี้ครับโอน่ามีอยู่หกคนนะครับผมการแข่งขันของเราคือ
หนึ่งสอง
เอ้า
ไม่
มุกหนึ่งสองสามเหรอ
ให้เป็นระเบียบแล้วก็จะให้กล้องถ่ายง่ายแล้วก็เข้าเข้าเลย
ทางบ้านรอกอขับเต็มที่
เออเมื่อกี้กล่าวว่ามีหนึ่งวันทูมีแน่นอนอ่ะ
เขาเคยดูกันแล้ว ตอนนี้ผู้เข้าแข่งขันมีอยู่หกคนนะครับเราจะแบ่งทีมเป็นสามทีม
เห็นว่ากี่คนเนี่ยทีนี้
ทีละสองคนก็มาแข่งกันแข่งแข่งตีอะไรนะอุปกรณ์มาดิ
มันพูดที่อะไร
นี่มีมีหมวกอยู่งี้
อ่า
สมมติสมมติใส่ใส่ไป
เออ
มีผู้แข่งขันอีกทีมหนึ่งอ่ะเป็นทีมมันดิ ทำมาไม่ดูคนคนนี้ปิดตา
อ๋อปิดตาตาแล้ว
หมุนหมุน
ปฏิเลนะ
อ่าปานปานปาน
ปานปานปึ๊บซ้ายขวาซ้ายขวาว่าไป
แล้วก็ปิดตาแล้วไปตีเพื่อนตีเพื่อน
เอ๊ะ
ตี
ตีหัวมันตี
มืออยู่
ไอ้เหี้ยหัวบนไม่ใช่หัวล่าง
อ๋อก็คือตีโดนลูกบอล
อ่า
โอ้โหถ้าเกิดลูกบอลคันนี้ก็สบายแล้วเดี๋ยวโยนมาดิ สบายแล้วเนี่ยใช่ไหม
เฮ้ยมันง่ายเอาลูกบอลอันที่เราใช้จริงมาดิ
เออ
นี่คือของที่เราจะใช้
มีอะไรบ้างมีอะไรบ้าง
มีลูกเทนนิส
เออ
ปิงปอง
เออ
แล้วก็ลูกกระสุนปืนลม
โอ้ยกันแค่นี้เลย
ใช่
แล้วมันจะไปตีโดนยังไงวะ
เออ
ถ้าตีแบบตีย้ำห่วงงี้นับไหม
ไม่ยับไม่นับ
ไม่นับต้องต้องหลุดออกจากไอ้นี่ใช่ไหม
อ่าต้องให้มันหลุดออกจากห่วง
ถูกต้อง
แบ่งทีละสองคนใครทำเวลาดีสุดชนะ
เฮ้ยไอ้นี่แหละการซ้อมเบสบอลของเราเราต้องไปชิงแชมป์ที่อเมริกา
อเมริกา อเมริกาไม่เล่าอ่ะ
เนี่ยเขากินเหล้าเยอะทำให้ทีมแพ้
คุณเมาเหรอครับ
ครับ
อ๋อโอเค
เขาเป็นคนอย่างนี้ตลอดเวลา
มึงวางก่อนสิ
ไอ้เหี้ยโอเคเข้าใจกติกาแล้ว
อ่าแบบนี้นะกามแม่
อ่าโอเค
กามแม่
โอเคครับได้คู่แล้วไปดูกันค่ะเริ่มเลย
โคตรมันโคตรมัน
มันเว้ย แหมมาแล้ว
โอ้ท่าทำไมไทยเป็นการท่านี้หมดเลยวะ
การแข่งขันของเราจะเริ่มขึ้นแล้วนะครับท่านผู้ชมจับตาดูดีนะฮะมีลูกเรียกลูกมีหลานเรียกหลานนะฮะมานั่งดูนะครับผมการแข่งขันต่อไปนี้นะฮะสนุกสนานตื่นเต้นอย่างแน่นอนนะครับอย่าไปไหนนะพักสักครู่ครับผม
รอโคตรนานต้องนาน
เอาเลยเลยเลยป่ะ
คู่แรกคู่แรกกูสองคน
จับฉลากป่ะ
ใครนั่นได้ตีก่อนอ่ะกูได้ตีก่อนจับฉลากฉลากหาหาหาลูกบอลนะลูกบอล
นะลูกบอลเอาละฮะในนี้มีอยู่สามลูกนะฮะได้ตามขนาดหนึ่ง สอง สาม
โอเค
หนึ่ง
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 มันดีใช่ไหม
ดีเฮียอะไรอ่ะนั่นน่ะหนึ่ง
หนึ่งครับมาดู
เม็ดเดียวนะเม็ดเดียวนะ
อ่านี่คือเบอร์หนึ่ง
อ่ะลองลองแปะได้มันจะเป็นเห็นขนาดไหนนะ
โอ้โหเรียบร้อยครับ
ไอ้เหี้ยสิวสบอลใหญ่กว่าเงี้ย
เอามาติดตามกูไหมเนี่ย
อ่าปิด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 
อ่าโอ้ยอุ้ยแน่เลยนะ
มันยืดอ่ะ
โอเค
โอเคโอเค
กี่รอบนะ
ห้ารอบ
ห้ารอบ
ถ้าพร้อมแล้วไปนี่ไอ้กรรมการ
อ่าพร้อมแล้วไปหมุนหมุนหมุน
หนึ่ง
ช้าช้า
สองสามสี่ห้าโอเคไปเลย
ไปไปไป
หาเองหาเอง
เรื่อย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 
เอาเอา
โอ้โห
พูดได้ไหมเนี่ยนี่พูดได้ไหมเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนเลย
ไอ้โดนลูกดิไอ้โดนลูก
เกือบแล้ว
ไอ้โดนลูก
เกือบแล้ว
โดนแล้ว
มึงบอกกูดิมึงทีมเดียวกูอ่ะ มึงทีมเดียวกูอ่ะ
บอกเขาสิอยู่ตรงไหนอ่ะ
โอ้ย
ไปเขาหน่อยสิเร็ว
กลัวมึงแล้วอ่ะ
มันมองไม่เห็นมึงบอกทางวันนี้ไปไป
โอ้ย
โอ้ยโดนนักแข่งเข้าไป
อุ้ยโดนแข่งเหรอ
เดินอยู่เดินอยู่
อุ้ย
บอกกูดิ
บอกสิ
โอ้ย
เอ้ย
ไปไปไป
โอ้ยยังอยู่มึงตีไว้หักเลยนี่โหด
เฮ้ย
เฮ้ยเพื่อนเพื่อน
มึงไม่ใช่ทีมเดียวกับกู
อุ้ยนี่อะไรอะเลือดเหรอ
โอ้เลือด
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้ยไม่ใช่เลือดว่ะสีติด
ตกใจว่าตีเลือด
มึงดูมึงดูตีไม้หักเลย
ดอกแรก
มึงตีไม้หัก
ดอกแรกจริงบอกเลย
อ่าโอเคเฮ้ยนะครับทำได้ไปห้าสิบหกวินาที
ครับครับแต่เดี๋ยวมึงตีกูอีกทีนึง
ได้เลยได้เลย
ได้เอาคะแนนที่ดีที่สุด
ได้
แต่สูสีนะสูสีนะ
สูสี
กีฬาประจำที่นะครับผมโอเคเอาปั่นจิ้งหรีดเลย
โอเคเอานับรอบหนึ่งสอง
ก้มต่ำครับก้มต่ำครับ
สามสี่
ห้าไปโอ้ยแขนจัดเฮ้ยนิ้วใจเย็นนิ้ว
ขวานะฮะคุณดิวฮะ
ไม่เอามึงบอกดิมึงไม่บอกเขาดิ
อยู่ไหนนี่กล่าวว่าไม่ได้รู้ตัว
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยนี่กลัว
ไอ้อามผมไม่เงียบกึ๊บเลยสัตว์
ทีมเดียวกัน
ทีมเดียวกัน
เฮ้ยมันมันมันใช้มันใช้วิธี เจอตัวแล้ว
จริงไหมเนี่ยดูหัวเต็มแรง
เอาดิเอาดิเอาหนึ่งสองวัดโอ้ โอ้ย ใจคอ ไอ้เหี้ยไม่ไม่บอกใครเลยว่าอยู่ตรงไหน
แทนที่จะ
ไอ้นี่มันคอยเล่นหัวไม่ได้เล่นตัว
จับจับห้ามือจับ
โอ้ยเจ็บเจ็บมันแน่นจริงจริงเมื่อไหร่จริงเมื่อไหร่
เวลาเดินอยู่นะครับ
ที่มึงทำกูอ่ะที่มึงทำกูอ่ะ
แม่จะตีโดนหรือเปล่านะครับจังหวะนี้
หัวนะตัวนี้หัวนะ
หัวเลย ยังอยู่
ยังอยู่ยังอยู่
เวลาเดินอยู่เวลาเดินอยู่
เอ้ย
เดินอยู่
เอ้
ยนิดเดียวนิดเดียว
โดน
เจ็บจริงหัวเลยโดนหัว
มึงทีมเดียวกันนะเว้ย
บอกไป
เฮ้ย
โดนโดน
แว่นแว่น
แล้วกันแล้ว
นะ
เฮ้ย
เอ้ย
เอาเลย
แล้วแล้ว
แล้วแล้ว
ตีไม้เบสบอล
ไม่แต่ว่าหักอีกแล้วอ่ะ
เรียบร้อยครับเวลาครับ
หนึ่งนาทีสามสิบหกวิ
โอ้ยควายรอบแรกไม่มีให้มึงก็มีความรู้ความบ้างก่อนไอ้เหี้ย
แรงอาฆาตล้วนๆเนี่ย
ไม้หักอีกแล้ว
มันเหมือนจะไม่เจ็บมันเจ็บมาก
จับตรงปลายดิ
อ่าจบไปแล้วนะครับคู่แรกทำเวลาได้ดีที่สุดได้ห้าสิบหกวินาทีครับผม คือถือว่า
พรสวรรค์
ถือว่าดีถือว่าดี
ก็ถือว่าสูสีนะ
ใช่
ใกล้เคียง
เวลาแบบว่า
ต้นไม้อย่างเงี้ย
ใช่ใช่โอ้โหตัวเริ่มใช่ต่อไปนะครับ
กรรมการพูดยี่อะไรก็ได้
เฮ้ยใครปิดไฟอ่ะ
ไม่โอ้ย
เอาคนเดียวเลยนะวันนี้
แบ่งใครเลย
จัดเลย
ต่อไปนะฮะคู่เดอะมีและปกป้องนะครับผม
ผมป้องขอเป็นคนปิดตาก่อนครับผม
อ่าได้ครับปิดตาก่อนเลย
เฮ้ยมึงไม่เลือกลูกบอลก่อนเหรอ
เออว่า
เออมาเลือก
จับหลักบอลจับหลักบอลก่อน
อ่า
ไอ้ที่จับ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 
ที่จับที่จับ
ที่จับที่มึงไม่ได้เหี้ยอ่ะ
เออเอาได้สอง
โอเคได้อยู่
เออ
ดีดี
ก็ยังก็ยังถือว่า
ง่ายอยู่มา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 
มา
โอเคพร้อม
พร้อมครับปั่นจิ้งหรีดครับผมห้าที
ห้าทีป้อง
หนึ่ง
สองสามสี่ห้า
เอาเลยอุ้ยมาขี้ว่ะ
เวลาเดินอยู่ครับคุณป้องฮะ
โอ้ยคนออกกำลังกาย
จะตายแล้วเนี่ยอ่อนแอเกินเลย
อันนี้โกอันนี้โก
ไหนบอกเกมเร็วไอ้ป้อง
เกมเร็วเฮ้ยเฮ้ยเสียงอยู่นี่
เฮ้ยเสียงนี่
อุ้ยโอ้ยแล้ว
ชัดเลยชัดเลย
หัวเข่าลั่นหัวเข่าลั่น
เอาละเอาละเฮ้ย
เฮ้ยไม่โดน
แม่นเกินไปหรือเปล่า
เฮ้ยเฮ้ยจริงปะเนี่ย
ไอ้เหี้ยเก่งเกิน
โอเคฮะคู่นี้ทำได้ยี่สิบวินาที
เย้ ป้องชนะแล้วยังไงก็ชนะ
มาต่อไปสลับกันนะฮะเอาละฮะต่อไปคู่ที่สองนะฮะพี่มีนเป็นคนตี
มา
มาปิดตาก่อนเลย
สบายใจได้กูแม่นมาก
ดีนะ
เป็นดี
นะ
ป้องใส่หมูไม่ได้
สุดแล้ว มันเบอร์ เอส
พี่มีนปั่นยิ่งดีเลย
อ่านเอายังเอายังนะเริ่มนะเอามาหนึ่งสอง
สาม
สาม
สี่ห้าโอเคเอาไปเลย
โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวก็พากันล่วงหมด
เฮ้ย
เอาละฮะเอาละฮะ
เชี่ยเวียนหัวจริง
ซ้าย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 
ซ้าย
เฮ้ย
วนเลยวนเลย
วนเลยเออวนไปเอา
เดินเดินหน้าตรงไปเดินหน้าตรงไปเดินหน้าตรง
เลย
เดินเดินไปอีก
เอา
อีกทีนิดทีนิด
ไอ้ป้องไอ้ป้องมันมันเดินหนีแล้วเมน
วน
วนเออ วนเอ้ย
มึงก็ไม่คุยกับเขาเลยทีมเดียวกันไหนสัตว์
กูอยู่นี่
ไอ้ โอ้โหแล้วบอกให้กูตรงมา
ตรงไปเรื่อยตรงไปเรื่อยตรงไปเรื่อย
ตรงตรงมาตรงมาตรงมาเรื่อย
มาตามเสียงมาตามเสียง เสียงอยู่โอ้ชิบหายแล้ว
เจอแล้ว
วัด
อุ้ย
เอ้ย เอ้ย เอ้ย
มึงก็ไม่เอาหวยเขาตีละมึงจะก้มทำเหี้ยอะไรล่ะ
กลัว
ลูกมันอยู่ข้างบน
เอามันแม่นนะมันแม่นนะ
มึงไปไหนมึงไปไหนหา
เฮ้ย
เดี๋ยว เดี๋ยว
มาด้วยลงมาลงมาลงมาเน็บแดกเน็บแดกเน็บแดก
เขาจุดประทัดไล่นก
ในรอบที่สองทำเวลาไปได้หนึ่งนาทียี่สิบเจ็ดวิ
รอบแรกครับรอบแรกรอบแรก
เวลาที่ที่สุดคือรอบแรกได้ยี่สิบวินาที ถือว่าเก่งมากเออหรือว่าแบบทำอะไรแบบคล่องแคล่วว่องไวเป็นคนมีสมาธิปฏิภาณไหวพริบดี บ้านแบบว่าชอบฝึกปัญญาอะไรอย่างเงี้ยอ่ะต่อไปเลยคู่ต่อไป
เออดีนะจะพูดอะไรก็พูดดี
ต่อสามสองหนึ่ง
นี่เป็นไง
อะไรทำอะไร
แล้วก็เดินมาเก็บนะฮะ เมื่อกี้แบบหมุนแล้วแบบลูกบอลไม่หล่นนี่
เฮ้ย
งงดิงงดิ
เออไม่เคยเห็นนะดินี่เราจับจับ
ครับพี่จับนะครับ
จับจับเบอร์หนึ่ง
เบอร์สอง
เบอร์สองเบอร์สอง อยู่นิ่งๆสิกล้องอยู่นี่ไปเขาไป เออ
ครับพี่
เอาเลยเอาเลย เอาเลย
ใครตบวะใครวะ
ไวเหลือเกิน
ไม่มีไม่มีใครตบเลย
รู้ได้สัตว์
เออ
ปั่นจิ้งหรีดปั่นจิ้งหรีด
ครับอ่ะ
ครั้ง
เอาแล้วเริ่มเลยเร็วกว่านี้ดิ
หนึ่ง
สอง
สาม
สี่ห้า
เฮ้ยเอาเว้ย ลุงยังเหมือนเมาอ่ะ
ไอ้เหี้ยตอนแรกนึกว่าไม่เมาไอ้สัตว์
มาอยู่นี่มานี่ ไปดิเออ
ตอนแรกนึกว่าไม่เมาไอ้เหี้ย
เพื่อนฟังเพื่อนฟังเพื่อนฟังเพื่อน
มามาทางเสียงตบมือ
ฟังเพื่อนฟังเพื่อน
เร็ว
แทง
เร็วทางนี้ทางนี้สะบอลเร็วสะบอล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 หัวเลยสะบอลสะบอลสะบอลเร็วเอ้ย เอ้ย
ขาเลย
เอ้ยอุ้ยอุ้ย
แก๊ปหลุด
บ้านแตก
บอลแก๊ปหลุด
กูไม่ใส่หมวกกูไม่ใส่หมวก เอาตีตี
ตีตี ถูกแล้วถูกต้องแล้ว
ได้แล้วพอแล้ว
แล้วได้แล้วถอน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 
โดนแล้วโดนแล้ว
ถอนเลยถอนเลย
โอ้ยสัตว์ตีหน้ากูเลย
แล้วมึงไปจับที่อะไรกัน
แก๊ปแตกเลย
ไอ้ที่หาย
ตีแก๊ป
แก๊ปแตกเลย
ไม่คิดเลยนะว่าลุงแบบจะเป็นคนเมาแล้วตีเพื่อนตีฝูง
เออ
เมาแล้วพี่เลิกพี่เลิกพี่ลันพี่ลัน
เออมาสดมา
ทีหลังอย่ากินเลยมั้ง
เฮียไม่แดกด้วยแล้วไอ้สัตว์
เออใครไปกินด้วยวะเงี้ยเหี้ย
เมาแล้วชอบตี
เออ
เอาละฮะรอบแรกได้ไปห้าสิบเก้าวินาที
เย้
ไปดูรอบสองกันฮะ เอาละฮะคู่ต่อไปนะครับตอนนี้จับตาดูนะครับ
คู่เดิมคู่เดิม
อ๋อคู่เดิมคู่เดิมแต่ว่ารอบสุดท้ายแล้วคือถ้าหมดรอบเนี้ยก็ปิดทีวีนอนได้เลยไม่มีอะไรแล้ว
รอบสอง นี่เรารายการทีวีเหรอ
เขาดูโทรศัพท์
อ๋อ
อ่ะถ้าพร้อมแล้ว
พร้อมแล้วฮะบัตรยิ่งหลีไปเลย
หนึ่ง
หนึ่ง
สอง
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 สาม
สาม
สี
สี่
่
สี่
ห้า
ห้าโอเค
ไป
ไปฮะ
ของจริงบอกแล้วว่าของจริง
ไม่แค้นไหว
เกิดอะไรขึ้นวะ ไอ้สัตว์มึงได้มึงอย่าละ
ตาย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 
เออไปตรงตรงอย่างเดียวอุ้ยอุ้ยตรงอย่างเดียว
ไป ตรงตรง
โอ้ย
โอ้ย
ตรงไว้ก่อนตรงไว้ก่อน
ตีใครที่ตายเฮ้ยเหี้ย
โอ้ย
ตะบอลทั้งหมด
โอ้ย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 อุดโอ้ยอุด
มา ไอ้อุ้ย ไอ้อุ้ย
ไอ้อุดบ้าแล้ว
ไอ้อุ้ย
ไอ้อุดบ้าแล้ว
ควาย
มันบ้าแล้ว
เปิดตาเลยตี
ไอ้สัส
กูตีไอ้เหี้ยเล่นเกมก่อน
บ้าเนี่ย
เออ
เกมก่อน
เวลาเดินอยู่เวลาเดินอยู่
เวลาอยู่
ปิดตากูหาพ่อมึงเหรอไอ้ตัด ปิดตามาดิ เอา advance เหรอ
เนี่ยเราต้องต้องปิดตาคนนี้ปิดตาคนนี้
เออปิดตาบอลปิดตาบอลปิดตาบอล
แล้วเราใช้เสียงบอกเพื่อนไง ใช้เสียงบอกเพื่อนไง
กูปิดตา
เอาบอกตาบอกตา
เอามาแล้วอยู่แล้วอยู่
บอลบอกเพื่อนหน่อยอยู่ไหน
เอาให้บอลหลุดอ่ะให้บอลหลุดอ่ะ
บอกเพื่อนบอกเพื่อน
เอาอยู่ไหน
เฮ้ย
เอามา
หัวเลย
เตะเตะอุ้ยเตะเลย
เอามาเตะนะ
ไม่ไม่ฝั่งนี้
โอ๊ยโอ๊ยปิดข้าวปิดข้าว
ไม้อยู่ฝั่งนี้มึงเตะฝั่งที่ไม้ตีอุ้ยไอเวนเร็วเร็วเร็วอยู่เร็วอยู่
มา
เออเออ
เออเอามาเอาเออระวังดังกันหน้าอุ้ย
เออ เออ
อุ้ยสูงหน่อยอุ้ยสูงหน่อยอุ้ยสูงหน่อย
บอลทำสัญญาณหน่อยซ้ายไปขวาซ้ายไปขวาถ้า
แทงแทง
บอลไม่บอกดีบอกเพื่อนดิเออ
บอลมอง มองแล้วบอกว่าซ้ายหรือขวา
ไม่พูดเพื่อนไหนเล่า
มือบังแล้วเขาจะตีโดนได้ไงเอ้า
เฮ้ย โดนได้แล้วเมื่อกี้
เอาห่างเยอะอุ้ยได้อยู่อุ้ยได้อยู่ไม้ไม้ยาวอยู่ไม้ยาวอยู่
เออไม้สั้นไม้สั้น
ไม้ไม้ยาวอยู่
เออ
อย่าเออละอย่าเลย
เรียบเออแล้วแหละเออ
เฮ้ย
ไม่โดนไอ้เหี้ย
เกือบโดน เฮ้ย
นิดเดียวนิดเดียว
ตะบอล
เออได้อยู่อะไรแล้ว
ตะบอลตะบอลมองแล้วบอกว่าซ้ายหรือขวา
ตอนนี้แล้ว ไอ้เหี้ยอุ้ยแม่งโดนปิดตาด้วยไงตะวัน
เฮ้ยเดี๋ยวปวดตายก่อน
กูเป็นเหี้ยอะไรเนี่ยนะให้เตะเนี่ย แล้วแพ้ด้วยทำนาทีเยอะกว่าเพื่อน
เออ
ช้าไม่บอกอ่ะ
ไม่สนใจเกมเลยอ่ะ
แล้วแต่กูถามจริงปิดตาทำไม
กรรมการแล้วเนี่ย
กูโดนตีก็พอแรงอยู่แล้วไอ้ตัดเสือกปิดตามองให้กูมองไม่เห็นอีก
มันเป็นแบบความสนุกสนานระหว่างระหว่างเกม
อ๋อ
กระชับมิตรไง
กระชับมิตร
เออเรารู้ผลไปแล้ว
เกือบจะมีเรื่องกันแล้วเมื่อกี้เนี่ยไอ้เหี้ย
โอ้โห
รอบสุดท้ายฮะทำไปหนึ่งนาทีห้าสิบวินะครับถือว่ากากช้า
โอ้
ตาต่อไปครับ
ไม่มีแล้วหมดแล้ว
อ่า
อ่ามาประกาศผู้ชนะกันเลย
อะไรประกาศผู้ชนะอะไร
ก็ประกาศผู้ชนะปิดอะไร
เอาอะไรติดอะไรติดลูกกระสุนครับลูกกระสุน
ลูกกระสุนติด
ให้มันโดนบ้าง
โอเคโอเค
โอเคโอเคได้ได้ได้
มันจะได้รู้ถือเองตีตีตีเอง
ตีตีหัวตัวเอง
นี่ดิ
หมุนก่อนหมุนก่อนหนึ่งสอง
สาม
สี่ห้า
โอ้พอแล้ว
โอเคตีเลยตีตี
ตี
ตีดิ
ก็รู้ที่มึง
ไม่มึง
ตีดิบอกให้ตีตี
ให้เสียงหน่อย
แล้ว
โอ้เวลาเท่าไหร่ครับโอ้ไวสุดเลย เก่งกว่าเพื่อนเลยหมอนี่ ไม่ธรรมดานะครับ
เก่งกว่าเพื่อนเลยหมออย่างนี้ก็ประกาศผู้ชนะเลย
เอาผู้ชนะผมเอง ได้คะแนนไปสิบล้านคะแนนนะครับผม
สิบล้านคะแนน
ใช่
ที่สองอ่ะ
ที่สองได้สองร้อยห้าสิบ แล้วก็ไล่ลำดับลงไปเรื่อยๆ
ที่สามที่สามเท่าไหร่
ก็ไล่ลำดับลงไปเรื่อยๆไงพูดฟังไปเนี่ย
รู้ว่าไล่ลำดับลงไปเรื่อยแต่มันเท่าไหร่
สามร้อยมั้งสองร้อยห้าสิบไล่ไปสามร้อยมั้ง โอเคจบไปแล้วนะครับทั้งสามคู่นี้สนุกสนานมากเลยนะฮะวันนี้โอน่าฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดดิ่งครับ
เฮ้ยเห็นขายเสื้อด้วยเนี่ย
อ่าใช่ขายเสื้อขายหมวกด้วยแต่ว่ายังไม่ถ่ายยังไม่ขายเก็บไว้ก่อนขายเสื้อขายกางเกงฝากติดตามด้วยครับใน ไอ จี
สิ่งนี้เหรอ
เดี๋ยวอาจจะหยิบมามีมีอาจจะมีบ้างแบดแพนเตอร์โตครับฝากเลย ไอ จี เย้ ครับแล้วก็ฝากโอน่าด้วยครับฝากบอลเกมกากครับพีพีเลซี่ครับ อุดี้ดูดบ้านดำดีโอซอล่าในโอซอรี่ครับฝากน้องบุ๊กด้วยเฟซบุ๊ก ไอแอล น้องๆทีมงานทุกคนนะครับขอบคุณมากครับฝากด้วยครับ
คลิปนานนานนี่
ใส่ตายหมดแล้วเนี่ย
อย่าลืมนะฮะก่อนจบคลิปนะฮะกดไลค์กดแชร์ก็ส่งไปให้เพื่อนแท็กเพื่อนแท็กอะไรไปดูเยอะ
O H A N A
โอดาว